พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้าย เนื่องในโอกาสเทศกาลวันตรุษจีน พุทธศักราช 2564 เมื่อเวลา 21:08 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้าย ในเทศกาลตรุษจีน พุทธศักราช 2564 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จด้วย การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณี เสด็จขึ้นชั้น 3 พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระพุทธบุษยรัตน์ พระพุทธนรสี และพระชัยนรรัตน์ ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยยุคกลาง ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ พระพุทธมหาราชปริวัติ และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่ 9 ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระป้ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย จากนั้นเสด็จไปยังที่ประดิษฐานพระบรมรูป และพระแท่นพระบรรทมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา และเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณี เสด็จออกจากห้องพระบรรทมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ไปยังบริเวณด้านหน้าพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เสด็จไปยังโต๊ะเครื่องสังเวย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดเทียนทอง เทียนเงิน ธูปที่โต๊ะเครื่องสังเวย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปหางแล้วปักที่เครื่องสังเวย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปหางแล้วปักที่เครื่องสังเวย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ทรงจุดธูปหางและปักที่เครื่องสังเวย เจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณี ทรงจุดธูปหางและปักที่เครื่องสังเวย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง เจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณี เผากระดาษเงินกระดาษทอง เสร็จแล้วเป็นอันเสร็จพระราชพิธี